ป่าไม้ป่าไม้มาช่วยนี่ก็ ถือว่าถือว่าจิตอาสาแล้ว มาข้าวกล่องสองสามรอบนะครับ น้ำบ้างอะไรบ้าง
ช่วยกันกันนะ ยังไงก็ไม่รับเชื้อแล้วก็ เอ่อนะ ปลอดภัยทุกคนนะครับปลอดภัยทุกคนช้านิดนึงช้านิดนึงนะช้าทุกคนช้านิดนึง เดินทางไปไหนครับ อ๋อ จากดินแดง ยังไงก็ ถ้าให้ดีก็ social distancing ก็ยังไงก็ภูเก็ตเหรอ ไม่ใช่ตังเหรอแต่ป้ายทะเบียนภูเก็ต อ๋อเหรอ เป็นคนที่
ค่ะจุดนี้เป็นจุดคัดกรองนะคะ ผู้ที่เดินทางค่ะแล้วก็จุดแรก เจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะจะมีการสกรีนรถทุกคันนะคะ แล้วก็มีการ คัดกรองเบื้องต้นให้หยุดรถตรวจอะค่ะแล้วก็ นำคนลงมาที่ฝ่ายปกครองนะคะฝ่ายปกครองจะมีการลงทะเบียนคนที่เดินทางทุกคนนะคะแล้วก็ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะมีการวัดไข้นะคะ ด้วยเครื่องเทอร์โมมิเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะมานั่งนั่งพักแล้ววัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการซักประวัติ อาการของโรคนะคะ แล้วก็ถ้ามีเข้าข่ายว่ามีความเสี่ยงก็จะโทรให้รถโรงพยาบาลมารับผู้ป่วยถึงที่อะค่ะ
คือมันก็มีแต่เปลี่ยนมาการให้โอเคอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอ
สินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ห้ามให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในสถานที่ที่มีประชาชนแออัด รวมทั้งห้ามนำเสนอข่าวหรือเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ ซึ่งข้อความหรือข่าวสารที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อันไม่เป็นความจริงน้องประชาชนอยู่แต่ในบ้าน เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อการออกไปติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยทีมบริหารสมาชิกสภาและข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
หยุดเอาไว้ก่อน เอาสั่งเลยครับตั้งนี้เลยครับ ตั้งหน้าจอเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับเชิญเลยครับ
อาจมีเชื้อโรคเกาะตัวล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่รับประทานอาหารสุกสะอาด
พยายาม ได้ยำ ยำ บัลลี่ทำแปดจุดสอง
ใช้ช้อนคนละคันใช้แก้วคนละใบ
ปฏิเสธอาการผิดปกติ
และหากท่านกลับจากพื้นที่เสี่ยงโปรดกักตัว
สามแปดจุดสองเลยเหรอ
ตอนนี้มันผมว่าน่าจะเนี่ย
เพื่อสังเกตอาการไข้และทาง
อุณหภูมิภายนอกเหรอ
เอาไซส์เซมเอาไซส์เนี่ย
ควรอยู่ห่างกัน
ได้ได้
กระบี่
ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ายเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นข้าราชการโรคติดต่อ
ขณะนี้ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดกระบี่
ไม่รู้เขาเขาเขา
ได้ออกประกาศให้พี่น้องประชาชนเก็บตัวอยู่ในบ้านหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนการจัดงาน
แล้วเพราะว่า ว่าหาที่เมื่อวาน ก็เลยไม่รู้ว่า เลยจะออกมา
รวมถึงกิจกรรมที่มีการรวมตัวกัน
อ๋อมานี่เหรออ๋อโอเคโอเค เคยกันเคยกัน ของตรงนี้เรา ต้องเจอกันห่างๆนะ
ล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆและสวมใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้อันนี้
เมื่อออกไปยังที่ชุมชน
อันนี้เอาไว้ เอ่อเป็นแทนแทนว่า
นี่คือข้อควรปฏิบัติในช่วงนี้
ดูแลซึ่งกันและกันนะครับยังไงก็
ช่วงที่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด
เราเราก็ต้องเป็นเจ้าที่ไม่ติด
สิบเก้ากำลังแพร่ระบาด
ไม่ไม่ไม่ติด โควิดด้วยนะครับ
อาการของไวรัสโควิดสิบเก้า
ต้องปลอดภัยทุกคนครับทั้งน้ำยาบ้วนปาก
มีห้าอาการ
อ้างเลยอ่ะ ได้เลยมามาก็พยายามจะถึงไม่มานะขอไม่ขอ ได้เคยนักคนก็เลย
ที่ ที่ท่าเรือท่าฝั่งด้วย ก็ แล้วได้กินข้าวกันยังไงเนี่ย
ก็
อ่าจะนั่ง
ทางพื้นที่ค่ะเขาก็ดูแลตรงนี้อยู่ค่ะ
ดูแล
ก็มีลูกค้า แล้วก็ต่างชาติถ้าเป็นคนขับก็จะอยู่ฝั่งรถนะคะ
อ๋อ
แต่วันนี้รถตู้อะไรพวกนี้มันจะมาได้ จะไปที่ไหนคะนี่
ไม่ไปช่วงนอบ
อ๋อถ้ามีอาการไอไรนะนะเราปรึกษาเจ้าหน้าที่นะคะ